สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวนะคะก็มาพบกับมุมใหม่ มาเจอกันที่มุมใหม่มุมในครัวนะคะ เพราะว่าลูกกำลังหลับแล้ว วันนี้นึกอะไรได้อย่างหนึ่งได้ก็เลยอยากจะมาอัดแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะสิ่งที่ดาวจะเล่าเนี่ยต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบดาวเสียดายมากนะคะ เสียดายอะไรรู้ไหมคะ เสียดายเงินค่ะ ตอนช่วงเทศกาลโควิดแล้วดาวได้กลับบ้านเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสียเงินเยอะมากที่สุดเลยค่ะ เสียเงินค่าตั๋วค่าที่พักนะคะ เชื่อไหมคะว่าประมาณหมดไป150,000ค่ะ กักตัว5คืนนะคะที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ เสียค่าตั๋ว ปกติค่าบินมันจะไม่ได้แพงขนาดนั้นใช่ไหมคะพอมันเทศกาลน่ะมันเจอ กักตัวเข้าไปอีก5คืนนะคะ150,000ค่ะ รวมเบ็ดเสร็จ จ่ายเงินไปนะคะ แทบเป็นลมนะคะแสนเกือบ200,000อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะคะ คือแบบว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเราจะบอกตัวเองว่าเบรกเอาไว้ก่อน ยังไม่กลับเมืองไทยนะคะ เพราะว่ามันเสียเงินเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ต้องทนความคิดถึงที่บ้านไปก่อน หรือว่าโทรวิดีโอคอลคุยกันอย่างนั้นดีกว่านะคะ เพราะว่า ตอนนั้นที่เราตัดสินใจกลับเพราะว่าน้องฟีลิกซ์นะคะเราอยากเอากลับไปเพื่อเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยเราก็เลยอยากจะให้พ่อกับแม่เห็นน้องฟีลิกซ์แบบเนี้ยเราก็เลยแบบ พาลูกกลับไป พอกลับไปจริงๆอะคือเราเสียเงินแล้วเสียดายมากเลยคือ มันเสียเงินเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเรารออีกนิดนึงอะ เราจะได้แบบเงินมันจะได้ไม่เสียเยอะนะคะ อันเนี้ยเราก็เลยอยากจะฝากบอกกับหลายๆคนว่าถ้าเกิดว่าไม่เร่งรีบไม่ด่วนจริงๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งกลับนะคะ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็รอไว้ก่อน ถ้าที่ไหนมันต้องให้กักตัวหรืออะไรมันเสียเวลาเสียเวลาเป็นเสียเงินเสียทองเสียทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่า อันเนี้ยมันย้อนเวลากลับไปได้เราก็จะยังไม่กลับช่วงนั้นนะคะ มันเสียเงินเสียเวลามากนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย